การตีพายครับ อุปกรณ์การดีดพายอันสาวพายเพื่อนห้องตะเพียน อันตีพายห้องคันโต้งวัตถุประสงค์ของการดีดพายเพื่อพายมันผู้ขึ้นนะครับ จากการจะได้ ไปปั่นเป็นใจพายนะครับ ไปปั่นแล้วก็เอาไปยิ้ว เอาไปเข็นนะครับเป็นสิ่งพาย
สังเกตว่ามีแพ้เบียดแพ้เจ๊ครับเจ๊แพ้ นี่วิธีชีวิตดีๆครับ คาดว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าคาดว่าเจ๊ไปมันจะขายปู
เอาตึกมาดูจะลุกนะตึกมาดูจุ่มจุ่มจุ่ม ระวังน้ำผัดจะรุ่งคนกับจะรุ่งแล้วไปน้ำกัน
เอาได้ครับได้เนี่ยได้พายพายสายน้ำใจเดียวแน่ สายน้ำใจเดียวแน่ ที่พายทั้งหลายขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย พายอยู่ไหนยกแม่พาย ยกแม่พายสูงสูง นี่ครับฤดูกาลมาแล้ว
อ้าวยิ้มหน่อยลูกๆยิ้มหน่อย ดูลีลาไม่เบานะครับ ลีลาท่าทางการส่ายและการย้อยไปตามจังหวะทำนอง ครับ
อ่ะยิ้มสวยๆได้ลูกยิ้มสวยๆน่ารักทั้งนั้นนะคะ
ครับโอ้โห ครับผม ครับผมสวยมากเลยน้องๆครับ บรรยากาศอำนวยครับ
รางวัลพิเศษนะคะ
ครับผม คร
ยิ้มสวัยๆค่ะเด็กๆยิ้มสวยๆ
บ ครับผม ครับผม ครับเจ๊
พี่มัวมาแบ่งกันนะลูกได้เยอะแล้วนะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยครับผมน้องๆ
ค่ะ
ครับผมก็
ฟองเบียร์ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลข 17 นางสาวนันทิดาบุญล่า อายุ 18 ปี ชื่อเล่นน้องนุ้ยกำลังศึกษาที่โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา ร้านเสื้อผ้าฟองเบียร์ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
เอาสูตรให้เบิดสูตรให้เบิด สุดท้ายจะมีพลุพญานาคทุกคนนะครับของวัดอุดมในสมีสุดผู้พญานาคครับผมอย่าพาเมื่อได้เบิ่งสุดผู้พญานาคซะก่อน
คำว่าห้าวครับคำว่าหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคือว่าห้าวห้าวนี่บ่มีเท่าเท่าครับบ่มีเท่าพ่อครับ ห้าว คืออาศัยเปิดตัวนี้อาศัยทุนแรงหนึ่งนี่บทตีกรอบมันก็เสีย
มีข้าวคือการกองกันก็ถืออยู่
เออ เออ
ตโมครับ
ครับ
ซึ่งพระครูบริบาลชัยกกิจนั่นก็เป็น พระสุปฏิปันโนที่เขาเคารพนับถือนะครับ
สายอาจารย์มั่น
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับมาตั้งวัดอยู่ทาง ท่าบ้านห้างต่อมาสัปยะมองหันมันไกลทางเพื่อเลยย้ายไปตั้งในวัดอุดมรัตนารามในยุคปัจจุบันนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้มองตั้งวัดเก่าเป็นที่มาจำพรรษาของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมนะครับเลยห้องว่ามองหันวัดดอนบ้านห้างนะครับ
ก็ทุกปี
ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีกุฏิที่เจดีย์เก่าไว้ยับไปปฏิบัติธรรมนะครับพระจากวัดอุดมรัตนารามเพื่อออกไปปีกวิเวก
ครับ การไหลเฮือพายปีนี้มีการถ่ายทอดทางเว็บไซต์นี่ผ่านเว็บไซต์เขาอ่านอยู่บ่อ่านภาษาอังกฤษบ่ได้
นะครับ โอ้ถ่ายทอด ผ่านเว็บไซต์เทศบาลตำบลอากาศ อากาศอำนวย .go.th นะครับ www อากาศอำนวย .go.th
ครับผู้ปีนะครับกับทางอบจนะครับโต้ให้การสนับสนุนตลอดเด้
ครับ ครับ
ปีทมิตรเท่าไหร่ครับมาน้ำเดียวกับทำเต่าครับแยกสายกันมา
ครับ โอ้
ส่วนหนึ่งก็อยู่ลงนาเมืองส่วนหนึ่งก็ทำเต่าและมีบางส่วนก็ย้ายไปโพนงามครับ
ยามอยู่เทงเฮือยามพายเฮือขึ้นไปขบวนเฮืออื่นใช่ป่ะเฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ย บ้านนาเมืองหนึ่งห้วยห้าห้วยห้านะครับ
นี่ <laughs> อันนี้แหละเอา
เสียงเอาขวัญกำลังใจว่าเอา
ผ้าห้องเปียงเป็นสีเหลืองๆว่าแม่หน้าเมียงแล้ว
เป็นเรือ ลักษณะเรือพายแบบโบราณนะครับ
ครับมีซื้อปตนี่ใส่ขวดเครื่องดื่มด้วยนี่
ขวด ใช่ขวด M นะครับ
เอ็มร้อยกับที่เหลือก็ได้
อบต.
ค่าโฆษณานะครับก็ว่าไว้ฟังนี่แหละนี่อบตอากาศ
จักสีพรบ่อยากเป็นบันไดคำมาเข้าใหม่
ปีแรกกว่าปีทมิตร
ລະວັງແລ້ວ ອັນໄທແປບໃສ່ອັນທາງໜ້ານັ້ນຊິ ແນວບໍ່ມີແນວພາຫາກິນແຊບ.
ອັນນັ້ນຂອງສະປາໄດ້ເຂົ້າແລ້ວໄປຂອງອັນນັ້ນ
ແມ່ນພະຍານະຄອນ
ຂອງ ເອົາຂອງນັ້ນເດີ ຂອງປະມູນເດີ ທີ່ເອົາໄປໄວ້ໃນແພກະດຸ້ງນະ ໄວ້ຂັງປາ.
ປ້າ ແຕ່ເກີດແຕ່ຄານມາກໍເພິ່ນເຫັນຂອງໃຫຍ່ປານນີ້ແລ້ວ.
ການ
ອບຕ. ຖ້າຂັບພົດລົງກໍໄດ້ ທີ່ຫົວໄຜ່ເພິ່ນກໍດີ.